ไหนอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟนะ
ว้าว ว้าว
เห็นเป็นสีไหมถูกใจ
ว้าว
ยิ้มยิ้มยิ้มเฉยๆอยู่
ว้าว
ปากเฉยๆนั่งยิ้มนั่ง พ่อลองปิดไฟนะลูก ยิ้ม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 
ว้า
เอ้
ว
ยกลัว
ว้าว
กลัว
ว้าว
หนูกลัว
สวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
ไม่จริงว่าแม่ก็ไปหาหมอฟันเนี่ยมันฟันปลอม
ใช่ที่ไหนล่ะลูกมันไม่ใช่ฟันปลอม
ฟันมัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อน
มันแม่ก็ไปหาคุณหมอเหรอ
กล้าไปหาสิคะอ่ะหนูยังไม่ได้ทุสวัสดีค่ะก่อนเลยถูกใจสวัสดีค่ะก่อนเด็กดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะเพราะๆลูก พูดเพราะ
สวัสดี มาชมดีกันนะ
ๆอะไรนะคะ
สวัสดีแล้ว
อ่ะสวัสดีค่ะชัดๆลูกชัดเจน สวัสดีค่ะชัดเจนเลยสวัสดีค่ะใหม่ ไม่ต้องยื่นไปตรงนู้นก็ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใจค่ะวันนี้ก็จะมาชมหวีกันค่ะชมหวี
คุณผู้ชมเขาไม่ได้ยินลูกพูดดังๆ
สวัสดีค่ะใจค่ะวันนี้ใจก็จะมาชมหวีของคุณแม่นะคะนี่ฟันปลอมแม่ก็ไม่
ผีของคุณแม่คืออะไร
แม่แม่ก็ไปหาคุณหมอเหรอ
<laughs> กล้าไปสิช้าลูก
แม่ก็ไปหาฟันเหรอ
ไม่กล้าไปหาฟันอะไรอะลูก
แม่ก็ไปหาร้านหมอเหรอ
กล้าไปสิคะเราก็ต้องไปตรวจฟันไงลูกคุณหมอก็จะดูฟันให้เรา
แต่หนูไม่กลัวที่ฉี่ที่ที่แปรงฟันนะไม่กลัวจริงๆ
จ้าหนูก็หนูแปรงฟันอยู่ทุกวันแต่เดี๋ยวก็ต้องไปให้คุณหมอดูนะว่าว่าฟันเนี่ยมีฟันผุหรือเปล่า
อะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายสิลูก โอเค <laughs> จ้า ตกลงจะถ่ายไหมเนี่ย
พูดตามอีกแล้ว
อืม
<laughs> มันมั่ว
โอเควันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะก็มีนี่ค่ะเป็นที่กัด อ่ากัดฟันทำให้ทำให้ฟันมันเป็นสีสีได้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาแกะกันนะ
ฟันเป็นสีสีแล้วไม่กลายเป็นไฟอย่างนี้ด้วยเหรอ
จ้า
ใช่ไหม
มันก็จะเป็นสีสีอะลูก
แล้วมันไม่
มันจะมีไฟ ไฟออกมา
ตื่นเต้น
อ่าเป็นยางนะคะมันเป็นลักษณะเป็นยางยาง มันเป็นยางกัดแบบปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาหุ้ม
แม่ค่ะขอหน่อยค่ะ
หุ้มตรงนี้นะคะ
แม่ค่ะขอหน่อย
อ่าหุ้ม
แม่แม่ขอค่ะ
หุ้มหล่อด้วยพลาสติกค่ะ
แม่ค่ะขอหน่อยค่ะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ยืด
อ่ามันมันยืดไม่ได้นะลูก
ไม่เพราะว่ามัน
แต่มันเป็นยางๆนะคะก็ ก็สามารถที่จะเอาเข้าปากได้เพราะว่ามันเขาหล่อหุ้มด้วยยางนะคะมิดชิดเพราะฉะนั้น
แม่ค่ะ
ปากเนี่ยก็จะไม่สัมผัสกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ข้างในแบบนี้นะคะโอเค เราลองลองดูไหม
ไม่ไม่แล้วยังไงไฟมันถึงจะเปิดอ่ะต้องเปิดก่อนเปล่า
ต้องเปิดยังไงอะคะนี่ไงคะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค
เป็นสีเหลือง
มา
โอเคเดี๋ยวเราจะลองปิดไฟนะ
อ๋อ
เห็นสีไหมถูกใจ
อ๋อ อ๋อ
ยิ้มยิ้มเฉยๆยิ้ม
อ๋อ
ปากเฉยๆไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม พ่อลองปิดไฟนะลูก ยิ้ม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 
ว้า
เอ้ยกลัว
ว้า
กลัว
ว้า
หนูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวถูกใจเดี๋ยวหันมาหาอ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย
กลัว
อ๋อ
หนูกลัว
อ๋อ
หนูกลัว
อ๋อ
แม่อย่าปิดไฟ
ถ้าปิดไฟนะเปิดนะถ้าเปิดนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ๋อ อ๋อ
เอาเปิดแล้ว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  เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้ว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 